โอเคครับ วันนี้เราอพยพบทที่สามสิบเอ็ดเนาะยายนงเนอะยายนงเปิดพระคัมภีร์อพยพบทที่สามสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่หนึ่งเนาะถึงข้อที่สิบเอ็ดนะ
จ้า
โอ้พระคัมภีร์ยายนงเป็นรูปอะใช่ไหมมีภาพให้ดูอะพระคัมภีร์นั้นดีมากเลย
เออเข้าท่า
ครับมีรูป
เล่มจะไดน่ะน่ะ
เล่มละหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
มีรูปน่ะ โอ้ปันห้าขายนะฮะได้สักเล่มเหรอ
เอา อยากได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมเอาให้เนาะเดี๋ยวผมสั่งนิดนึง
ได้ ส่งมา
ครับได้เลย
ส่งมา
ครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็อัน <coughs> เอาละอพยพบทที่สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้นะฮะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดเนาะเราพูดถึงผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานของพระองค์เนี่ยจำเป็นนะครับต้องมีฝีมือที่จะทำงานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งเป็นอุปกรณ์ต่างๆเฟอร์นิเจอร์ในพระพลาในที่ประทับของพระองค์และเป็นสิ่งที่จะใช้ในงานของพระองค์นะครับข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดครับเชิญพี่สุมาลีนะ
พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ดูสิ เราได้ออกชื่อบาซาบาซาเลล ผู้เป็นบุตรอูรี ผู้เป็นบุตรฮือร์แห่งเผ่ายูดาห์ และได้ให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจและความรู้ในวิชาการทุกอย่าง จะได้คิดออกแบบอย่างประณีตในการทำเครื่องทองคำ เงินและทองสำริด เจียระไนพลอยต่างๆ สำหรับฝังในกระเปาะและแกะสลักไม้ได้ คือประกอบวิชาการทุกอย่าง และดูเถิด เราได้ตั้งผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง ชื่อโอโฮลีอับบุตรอาหิอาหิสมัคแห่งเผ่าดาน เราได้ให้สมรรถภาพแก่คนทั้งปวงที่มีฝีมือ เพื่อเขาจะได้ทำสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งเจ้าไว้นั้น คือเต็นท์นัดพบ หีบพระโอวาท และพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่บนหีบพระโอวาท และเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับเต็นท์ โต๊ะกับเครื่องใช้สำหรับโต๊ะ คันประทีปบริสุทธิ์กับเครื่องใช้สำหรับคันประทีปและแท่นเครื่องหอม แท่นเครื่องเผาบูชากับเครื่องใช้ประจำแท่น ขันทอง ขันกับพานรอง เสื้อยศเย็บด้วยฝีมือประณีต คือเสื้อยศอันบริสุทธิ์ของอาโรนปุโรหิต และเสื้อยศของบุตรของเขา เพื่อจะได้สวมปฏิบัติในตำแหน่งปุโรหิต และน้ำมันเจิมกับเครื่องหอมสำหรับสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เราบัญชาเจ้านั้น ให้เขากระทำตามทุกประการ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้เราดูเรื่องเรื่องนี้นะฮะ คือพระเจ้าได้สั่งโมเสสแต่พระองค์ไม่ได้ให้โมเสสเป็นผู้ทำ พระเจ้าได้สั่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พระบัญชาของพระองค์เนี่ยคำคำว่าบัญชาคือคำสั่งนะฮะคำสั่งของพระเจ้าที่ให้โมเสสสร้างโน่นสร้างนี่เต็มเลยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างมาก นี่ไม่ให้โมเสสทำแต่พระองค์นั้นได้จัดสรรคนบางคนไว้ พระองค์ได้เลือกสรรคนบางคนไว้ เราไม่รู้นะครับว่าวันนี้พระเจ้าเลือกสรรใครไว้มั่ง แต่ว่าที่เรารู้ก็คือว่าพระองค์นั้นได้เลือกสรรเราให้ทำงานของพระองค์ในมุมมุมหนึ่งนะครับ ในในช่วงช่วงหนึ่ง ในช่องหนึ่ง หรือในหน้าที่หนึ่งของพระองค์ในพระวิหารหรือแม้แต่ในคริสตจักร พระเจ้าได้ทรงให้เราเนี่ยได้มีหน้าที่ และในในส่วนนี้ก็เหมือนกันบทที่สามสิบเอ็ดเนี่ยพระเจ้าได้ให้คนหนึ่งนะฮะ พระเจ้าได้เลือกสรร คำว่าเลือกสรรของพระเจ้าเนี่ย อันนี้สำคัญ เพราะว่าการที่ทำเราทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่พระเจ้าไม่ได้เลือกสรรนั่นน่ะ โอ้ น่าตลกนะครับ คือพระเจ้าจะเลือกสรรคนบางคน อย่างเช่นผมเนี่ย พระ พระองค์ได้เลือกสรรผม แต่ว่าพระองค์มีเวลา ไม่ได้หมายความว่าพระองค์เลือกสรรให้ผมได้สอนพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย ตั้งแต่ตอนสมัยโน้น ผมจะทำไม่ได้นะ ผมทำไม่ได้หรอก เพราะว่าช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยผมก็จะไปอย่างอื่นนะครับ ไปทำไปมีชีวิตแบบอื่น ซึ่งจะไม่มีชีวิตเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลย แต่วันนี้เป็นเวลาที่เหมาะมาก เป็นเวลาที่เหมาะมากนะครับ ในการทำงานของพระเจ้า เป็นเวลาที่ดี เป็นเวลาที่พระเจ้าทรง คือเป็นเวลาของพระองค์นั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ก็หมายความว่าการที่พระองค์ได้เลือกเลือกสรรเบซาเลลเนี่ย บุตรชายของอูรี คือการเลือกสรรของพระเจ้าเนี่ยผมได้เห็นสิ่งหนึ่งนะฮะ พระองค์จะเลือกสรรผู้ใดเนี่ย พระองค์จะต้อง คนผู้นั้นจะต้องมีต้นทุนบางอย่างก่อน ต้นทุนของความสามารถบางอย่างก่อน ในคริสตจักรเราเนี่ยเราจะได้เห็นคนหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยที่ขึ้นอยากขึ้นมาเป็นนักเทศน์แต่เขาไม่มีต้นทุนในการเป็นนักเทศน์เลยฮะ คือหมายความว่าพระคัมภีร์ก็อ่านไม่เป็น พูดก็ไม่เก่งนะครับ ผมก็เห็นนะฮะ ขึ้นไปอื้อๆอักๆอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ว่าไปนะครับ พูดไปเรื่อยนะ คือไม่มีต้นทุนอะไรเลย คือท่านไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าเลย คือหน้าที่ของท่านอาจจะเป็นคนงานก่อสร้างนะครับ แค่นั้น ไม่ใช่เป็นนักเผยพระวจนะ เพราะนั้นการเลือกสรรหรือว่าการที่ให้บางคนเนี่ยทำงานบางอย่างในคริสตจักรนี่สำคัญ ต้องดูว่าพื้นฐานของเขาเป็นยังไง พระเจ้าได้เลือกอย่างนี้นะฮะ พระองค์ได้เลือกคนซึ่งมีความสามารถในเชิงช่างทุกแบบเลยเนี่ย เห็นไหมครับ คนคนนี้คนเดียวนะฮะ อูรีบุตรชายของเฮอจากเผ่ายูดาห์นะครับ เป็นหลานของเฮอนะฮะ เป็นหลานของเฮอ คือเขาเนี่ย นอกจากเขามีประสบการณ์ในด้านนี้แล้วนะครับ <laughs> นปีครับ อันปิดไมค์กำเนิด เสียงเกล้งครับดังครับ เสียงหมาก็ว่าอย่างนี้สักอย่าง เออครับ เพื่อจะให้เขานั้นทำงานของพระเจ้า การทำงานของพระเจ้าเนี่ยพระองค์จะเลือกสรรคน พระองค์ไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะเลือกคนไปทั่วไม่ใช่นะ ยกตัวอย่างก็แล้วกัน พระองค์ได้เลือกสรรสาวอัครสาวกสิบสองคนเนี่ย ด้วยการทรงเลือกของพระองค์ เพื่อให้เป็นผู้ที่ติดตามพระองค์ ไปตามที่ต่างๆ และก็สาวกเนี่ยมีหน้าที่เรียนรู้อย่างเดียว แต่เมื่อหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ขึ้นเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว เมื่อพระองค์เนี่ยจะให้เขาไปทำงานเนี่ย พระองค์จะให้เขาเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย เราได้สังเกตนะครับ เบซาเลลนะครับ เป็นผู้ที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นคนแรก ในพระคัมภีร์เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดว่าโอ้พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยประทานให้กับสาวกในวันเพนเทคอสต์เท่านั้น พี่น้องครับวันนี้เราได้เห็นสิ่งนี้นะ ในพระคัมภีร์นั้นได้เห็นว่าเขาเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า แต่เวลาเราพูดเนี่ยทำไมเราพูดว่าล้น อันนี้ก็สำคัญนะ คือเปี่ยมกับล้นเนี่ยต่างกัน พระคัมภีร์จะเขียนว่าเปี่ยมด้วยพระวิญญาณทุกที่นะ ไม่มีล้นนะครับ ไม่มีเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ไม่มี มีแต่คนที่เอามาขยายออกเท่านั้นนะครับ นักเทศน์ทั้งหลายแหล่นี่แหละ ผมเออเป็นคนคนหนึ่งนะที่ชอบพูดแบบนี้นะ หรือแม้แต่เพลงที่เราร้องกันนะฮะ ล้นด้วยพระวิญญาณนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่มีนะครับ พี่น้องเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็มันก็อันตราย เปี่ยมด้วยพระวิญญาณ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะล้นออกก็คือล้นด้วยพระพร สองสิ่งนี้ต้องสำคัญนะครับในการพูดของเรา เพราะฉะนั้นพระวิญญาณเปี่ยม คือพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ พระองค์ไม่ได้ล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า อัครสาวกก็เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกคนเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ ไม่แน่ใจว่าคนที่แปลออกมาอาจจะแปลเป็นล้นก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้พระคัมภีร์ได้ใช้คำว่าเปี่ยม เปี่ยมกับล้นไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เต็มเปี่ยมกับเต็มล้นไม่เหมือนกันเนาะ พี่น้อง ลองดูนะฮะ โอ้สวัสดีครับเค โอ้ ยินดีเด้อเข้ามานะ
สวัสดีครับ
<laughs> เนาะเคเนาะเปี่ยมกับล้นบ่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เต็มเปี่ยมกับเต็มล้นไม่เหมือนกัน
ครับผม
โอเค อันนี้ผมมีคนยืนยันละ ผมไม่ได้เข้าใจแต่ว่าที่นี่เปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เอายังไงก็แล้วแต่ คนที่จะทำงานในเชิงช่างที่จะทำให้กับพระเจ้าเนี่ยคนนั้นจะต้องมีการได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าก่อนเพราะว่างานที่เขาทำเนี่ยไม่ธรรมดา นี่เป็นการทำงาน เอิ่มพูดง่ายๆเลยว่าเป็นการสร้างที่ประทับของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ลองย้อนคิดไปอีกนิดหนึ่งว่า แค่พระเจ้าบอกว่าพลับพลาจงเกิดขึ้นเราเราคิดดูว่าจะมีพลับพลาเกิดขึ้นไหมฮะ มีแน่ใช่ไหม จงเกิดแท่นบูชาแท่นบูชาจะเกิดขึ้นมาตรงนั้นไหมครับ ถ้าพระเจ้าพูดมีแน่ใช่ไหม จงเกิดคันประทีปคันประทีปจะอยู่ตรงนั้นไหมครับมีแน่นอน จงเกิดสิ่งต่างๆได้หมดเลยจงเกิดน้ำมันพระเจ้าสามารถพูดและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาได้หมดเลย แต่ทำไมพระเจ้าไม่พูดแล้วให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะพระเจ้า อะไรนะ อย่างก็แม่เพราะพระเจ้าอย่างก็ พระเจ้ายังมาเสกออกมาเลยเนี่ย
มีส่วน
พูด เออ
มีส่วนร่วม
พระเจ้าต้องการให้คนของพระองค์มีส่วนร่วมโอ้เข้าใจแล้ว พระองค์บัญชาโมเสสแล้วโมเสสก็มาบัญชาเนี่ยเบซาเลลเห็นไหมครับ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในงานของพระองค์เพราะงั้นการเราที่เราจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องอาศัยส่วนร่วมซึ่งกันและกันการที่มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันเนี่ยภาษาพระคัมภีร์เขาเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประการแรกเลย ที่พระเจ้าต้องการให้เบซาเลล มีส่วนร่วมในงานของพระองค์และคนที่มีส่วนร่วมนั้นจะทุกต้องถูกการเลือกสรรจากพระเจ้าด้วยนะแล้วการเลือกสรรจากพระเจ้าเนี่ยคนคนนั้นจะต้องมีพื้นฐานบางอย่างนะ อยู่ในชีวิตของเขา ยกตัวอย่าง ถ้าพระองค์จะส่งใครไปเป็นผู้เผยพระวจนะเนี่ยพระองค์จะให้พื้นฐานสำหรับเขา หรือถ้าพระองค์จะส่งใครเป็นอัครทูตเนี่ยยกตัวอย่างอาจารย์เปาโลนะครับ ง่ายๆเลยเนาะที่พระองค์จะส่งเขาไปประกาศกับคนต่างชาติเนี่ยลองคิดดูสิครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยต้องประกาศกับคนต่างชาติซึ่งไม่รู้จักพระคัมภีร์ฮิบรูที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ แต่อาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องราวของพระคัมภีร์ฮิบรูได้อย่างดีโดยอาจารย์กามาลิเอลเลย คือหมายว่าเป็น อาจารย์ผู้ช่ำชองพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเลยอ่ะ คือเป็นอาจารย์เลยครับ เข้าใจแล้วก็ช่ำชองเรื่องราวเหล่านี้มากเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์เปาโลได้ออกไปประกาศ ข่าวประเสริฐแก่คนต่างชาติซึ่งเป็นคนกรีกเนี่ย อาจารย์เปาโลเนี่ยเวลาท่านพูดเนี่ยในพระธรรมกิจการโรมโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีเนี่ยสิบสามจดหมายเนี่ย อาจารย์เปาโลมีการตีความหมายพระคัมภีร์ไปด้วย เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราได้เข้าใจ เข้าใจในสิ่งไหนสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้รู้ แล้วผมผมมีความคิดอย่างนี้นะเอ๊ะ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะการประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะใครก็ทำได้พระองค์ทำไมไม่ส่งเปโตรไปในประเทศกรีก ไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเปโตรพูดกรีกไม่ได้ ก็จะต้องไปเล่าเรียนวิชากรีกอีกทีนะครับซึ่งใช้เวลานาน เหมือนกันนะครับพระเจ้าเลือกสรรเบซาเรลคนคนที่ชื่อเบซาเรลเนี่ยมีนะครับมีความชำนาญเชิงช่างทุกแบบ มีความชำนาญเชิงช่างทุกแบบเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ต้องไปฝึกเขาใหม่ เขาเก่งอยู่แล้ว เพื่อออกแบบเครื่องเงิน เครื่องทองนะและทองสำริดอย่างวิจิตรเห็นไหมคนนี้จะต้องมีฝีมือนะครับ ไม่ใช่จับใครมาก็ได้มาทำงานของพระเจ้าจับใครมาก็ได้โอ้ผมไปถึงตอนนี้แล้วผมนึกย้อนไปถึงชีวิตผมเองนะครับ ที่ผมมาที่นี่เนี่ย พระเจ้าได้ฝึกผมมาตั้งนานแล้ว ในการที่จะมาสร้างคริสตจักรที่นี่ ในการที่จะมาเปิดคริสตจักรที่นี่และประกาศให้พี่น้องที่นี่ได้เข้าใจเรื่องราวของพระเจ้า พระองค์ได้ส่งมาเนี่ยส่งผมมาพร้อมกับอาชีพติดมือมาเลยนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการออกไปต่างจาก ต่างจากอะไรต่างจากคริสตจักรที่ ที่นักศึกษาพระคริสตธรรมจะจบและจะไปอยู่เนี่ย คือที่นี่ไม่มีเงินเดือนเพราะฉะนั้นผมต้องขวนขวายหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพเอาเอง และพระเจ้าก็พระเจ้าก็สอนผมตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วว่าวิธีการการเลี้ยงดูตัวเองเนี่ยการเลี้ยงชีพการหาหาเงินที่จะเข้ามาประทังชีวิตต่อไปวันๆเนี่ยหรือการสร้างอาชีพเนี่ยจะต้องทำยังไง ผมนั่งนึกไปนะครับถ้าพระเจ้าส่งเพื่อนผมมานะฮะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะที่ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนั้นนะฮะประมาณสิบสี่คนนะครับส่งมาที่เนี่ย อันนี้อันนี้ความความคิดของผมเองนะ ไม่รู้เขาจะอยู่รอดหรือเปล่านะครับ <laughs> พระเจ้ามีงานให้ผมทำในที่นี่ และ สิ่งต่อมาก็คือว่าผมอยู่ที่เนี่ยผมจะสอนพระคัมภีร์ได้ยังไงอันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งนะ เอ๊ะผมจะสอนพระคัมภีร์ได้ไงและก็พระเจ้าก็เปิดโอกาสนะครับที่ให้เรามีกลุ่มไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับ และสามารถสอนได้เออสอนได้เนี่ยคือผมต้องมีต้นทุนใช่ไหมครับ ต้นทุนในการสอนเรื่องราวของพระเจ้า ต้นทุนคือการที่ผมไปเรียนมา ตั้งเจ็ดปีนั่นน่ะ นั่นเป็นต้นทุน ต้นทุนที่พระเจ้าให้นะครับ ผมอาจจะไม่ช่ำชองนะครับ ในพระคัมภีร์ทุกบททุกตัว แต่ผมก็มีต้นทุนที่ต่ำนะ เพราะผมลง เอ่อ ขอโทษ ต้นทุนที่สูงนะ เพราะผมไปเรียนมาแล้ว ตั้งเจ็ดปี ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ในการที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้า ในการที่เข้าใจ ในการที่จะ จะตีความและก็มองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย ได้ ได้เข้าใจนะครับ ได้มองให้เป็น คือผมต้องเข้าใจก่อน โอเคนะ เวลาผมสอนเนี่ยผมต้องมีความเข้าใจก่อน ผมถึงจะอธิบายถึงสิ่งต่างๆได้ ผมต้องเคยทำก่อนนะฮะ ผมต้องเคยลงมือก่อน พระเจ้าได้ให้เบซาเลลเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานของพระองค์ในเชิงช่างทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะครับ เจียระไนเพชรพลอยเห็นไหมฮะ แกะสลักไม้ งานฝีมือทุกแบบ แต่ยิ่งกว่านั้นนะครับ พระเจ้าไม่ได้ให้เบซาเลลเนี่ยทำคนเดียว แต่พระองค์ได้ให้โอลีอับบุตรชายของอาหิสมักนะครับ จากเผ่าดานเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเขา ผมเชื่อแน่ว่าโอลีโอลีอับเนี่ยก็มีความสามารถในเชิงช่างเช่นเดียวกัน และไม่ ไม่ ไม่แค่นั้นนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะมาช่วยเบซาเลลเนี่ยทำงานเนี่ย พระเจ้ายังให้ความเชี่ยวชาญแก่ช่างฝีมือทุกคน พระองค์ได้ให้ความสามารถกับทุกคนในงานที่พระองค์ได้ให้คนนั้นทำ ผมจึงมีความเชื่อว่าการที่พระเจ้าส่งมาผมมาอยู่ที่นี่เนี่ย ผมจะสามารถเลี้ยงดูตนเองได้ และผมมีความเชื่อว่าการที่ผมสอนพระคัมภีร์ทุกวันเนี่ย พระองค์เห็นศักยภาพในชีวิตของผมว่า ผมสามารถสอนได้ ผมมีศักยภาพที่จะสอนได้ เช่นเดียวกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อทำทุกสิ่งที่เราสั่งเจ้าไว้ เห็นไหมฮะ พระเจ้าได้สั่งเขาไว้ พระองค์ได้สั่งผมให้ออกมา เพื่อจะแบ่งปัน เพื่อจะเป็นงานที่จะทำงานของพระเจ้าที่นี่ และเช่นเดียวกันนะครับ เบซาเลลและโอริอับ ก็เป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและทรงใช้ชีวิตของเขา เอาละ มาถึงตอนนี้ เรารู้ว่าพระเจ้าของเรานะเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่ ใส่ใจนะฮะ ขอโทษนะผมลืมเปิดไฟ หน้าผมมืดเลยนะครับ ใส่ใจนะ โอ้สว่างแล้วครับใส่ใจนะฮะใส่ใจในสิ่งไหนครับใส่ใจในความสามารถทุกด้านนะ ทุกด้านของใคร ทุกด้านของประชากรของพระองค์ ไม่เพียงแต่เฉพาะด้านศาสนศาสตร์เท่านั้นหมายถึงด้านตีความพระคัมภีร์หรือความรู้ใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นนะครับเกี่ยวกับด้านพันธกิจด้านอย่างเดียวเท่านั้น แต่พระเจ้าได้ให้การ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใส่ใจทุกๆคนที่จะเข้ามาร่วมในพันธกิจของพระองค์ บางทีเนี่ยเราอาจจะให้ความสำคัญเฉพาะคนที่อยู่แถวหน้าและมีบทบาทเป็นผู้นำเท่านั้น พี่น้องครับ ไม่เฉพาะโมเสสโยชูวา อาโรนกับเฮอเท่านั้น พระองค์ได้ให้ความสามารถกับช่างทุกคนด้วยซ้ำและผู้หนึ่งที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ด้วยก็คือเบซาเลลเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครูบหรือ กระถางไฟนะครับ คันประทีป ทุกอย่างที่เขาเอาค้อนเนี่ยแกะสลักด้วยมือนะครับเอาค้อนทุบเนี่ยด้วยมือของเขาเองเนี่ยนี่เป็นงานฝีมือโดยเฉพาะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเมื่อเบซาเลลได้ทำไปเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเขาจะบอกว่าอ่ะเคาะไปตรงนั้นนิดหน่อยปีกของเครูบนี้ต้องยาวประมาณนี้นะ ปีกของเครูบนี้จะต้องสูงประมาณนี้นะ ตาของเครูบจะต้องเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนสวรรค์นี่คืออุปกรณ์ของพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์ เฟอร์นิเจอร์ของพระองค์ที่อยู่บนสวรรค์ แล้วก็เบซาเลลเนี่ยเขาไม่เคยไปสวรรค์ เขาไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขาเห็นสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าให้ความสามารถที่เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่เขา และโอโฮลิอับ พี่น้องครับ ให้เราสังเกตดูความสามารถทุกประประเภทที่พระเจ้าประทานให้แก่ประชากรของพระองค์ วันนี้เราจะไม่มองว่าความสามารถของเรานั้นมันต้อยต่ำ เราไม่มีอะไรที่จะดีเลยนะครับในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับ ค้นหาความสามารถของเราให้เจอ แล้วเราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงให้เราทำ หรือไม่สำคัญนะครับ ถ้าความสามารถนั้นจะแตกต่างจากการสอนพระคัมภีร์ ไม่ต้องสอนก็ได้ ร้องเพลงก็ได้ คือผมเห็นคนบางคนเนี่ยพยายามร้องเพลงมากเลยนะครับ แต่เสียงเขาไม่ได้ คือเขาไม่มีด้านนั้นเลยนะ ผมอาจจะไม่มีด้านอื่นเลยนะครับ ผมทำบาง บางอย่างนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราขืนไปทำเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ แต่พระเจ้าได้ให้บางอย่างนะ ให้สิ่งหนึ่งที่ให้เราทำได้ก็คือให้ให้ความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากัน ของผมก็ด้านการสอนพระคัมภีร์ อันนี้ก็ใช่นะครับ เพราะว่าผมเรียนมาต้นทุนผมสูงมากเลยนะครับ ผมเรียนมาผมเข้าใจนะเรื่องของพระคัมภีร์ พระองค์ไม่ต้องเริ่มให้ผมใหม่นะครับ ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นการที่จะสอนการที่จะทำในสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญมาก เอาละครับ <coughs> เพื่อทำงานของพระองค์ เพื่อทำงานของพระองค์ อันนี้เป็น เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นจากที่นี่ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทุกคนมีความสามารถ เราทุกคนมีสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และเราทุกคนนั้นสามารถทำงานของพระเจ้าได้ ตามที่พระองค์ได้ทรงให้เราทำ อ่ะวันนี้ผมจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าอันต่อไปคือวันสะบาโตนะครับ มันจะยาวแล้วครับ สะบาโตนี่ยาวนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ก็ แต่ว่าสะบาโตเนี่ยเราเคยได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมครับ เราเคยได้เรียนรู้แล้วเนี่ยครับ ประมาณสักพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยววันสะบาโตเนี่ยผมจะ ผมจะเกริ่นเรื่องนี้นะครับ วันสะบาโตเนาะ วันสะบาโตนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ วันสะบาโตเนี่ยเราจะเริ่มไปถึงบทที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง เลยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ให้วันนี้นะครับ เราเข้ามาเนาะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ ถ้าเราพัฒนาความสามารถของเรา เราจะสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นในการทำงานรับใช้พระเจ้าได้ เราจะสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะให้เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระองค์ได้ และพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราทำ เมื่อเราทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยพระองค์จะให้ความสามารถมาด้วยเลย พระองค์จะให้ความสามารถต่อจากสิ่งที่เราทำ ผมรู้เลย วันไหนก็ตามที่ผมได้ ได้สอนพระคัมภีร์เนี่ย โอ้ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ได้ให้ความสามารถในการสอนกับลูกด้วยเหรอ แต่ก่อนนี่เวลาเทศนาเนี่ย แต่ละอาทิตย์ก็ยากแล้วนะ <laughs> แต่ละอาทิตย์เนี่ยเวลาผมเตรียมเทศนานี่ยาก กว่าจะเตรียมเทศนาได้ยากเลยนะครับ แต่บัดนี้นะครับ วันนี้นะฮะ ตั้งแต่ที่ผมสอนพระคัมภีร์มาเนี่ย โอ้ หมายถึงผมเทศนาเป็นสิบสิบปีแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับ ทุกวันทุกวันนะฮะ บางวันอาจจะขาดไปประมาณ สองสาม วันนะ เนี่ย พระเจ้าต้องการนะครับ ต้องการพัฒนา ถ้าเรายิ่งใช้งาน เอ่อ ยิ่งใช้งานต่างๆนะของประทานต่างๆที่พระเจ้าให้ พระองค์ก็เพิ่มให้ เพิ่มให้ เพิ่มเติมให้ ความชำนาญจึงเกิดขึ้น ความชำนาญจึงเกิดขึ้น แล้วงานของพระเจ้านั้นจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย การสอนพระคัมภีร์ของผมที่อยู่ในห้องอย่างเงี้ย มีคนอยู่ประมาณ ห้าคน เจ็ดแปดคน หรือสิบคนเนาะ เราอยู่ด้วยกันประมาณนี้ ถ้ารวมกับพี่น้องกลุ่มขอบคุณพระเยซูก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย ในขณะนี้ผมสอนอยู่ประมาณนี้ พี่น้องครับ ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยพระเจ้าจะส่งผมไปสอนที่ไหน แต่ยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ผมได้ทำงานของพระเจ้าแล้ว แต่ก่อนผมนั่งสอนอยู่คนเดียวนะในห้องนี้สอนตัวเองนะครับ แต่วันนี้พระเจ้าได้ให้เราอยู่ด้วยกลุ่มด้วยกันเนาะ เราแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ผมได้แบ่งปันกับพี่น้องในสิ่งที่ผมได้เรียนมา และว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่เป็นความสามารถ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกคนนะครับ เอาละ เราจะกลายเป็นพันธกรในพันธกิจของพระเจ้า ตลอดชีวิตของเราที่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพันธกรแห่งการสรรเสริญ การประกาศพระวจนะ การพูดหนุนใจก็ได้นะฮะ การช่วยเหลือแบ่งปันก็ได้ หมายถึงว่าในด้านของการเงินก็ได้นะครับ ถวายเข้าไปก็ได้ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พระเจ้ารู้ว่าเรามีศักยภาพที่จะสามารถทำให้งานของพระองค์นั้นสำเร็จ เช่นเดียวกันในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบเอ็ดวันนี้นะครับ พระเจ้าได้ให้คนขึ้นมาแล้ว มีฝีมือแล้วนะครับ มาอาโรนกับโมเสสไม่มีฝีมือนะฮะ พระองค์ไม่ต้องให้เขาเป็นคนไปทำเองนะ ไม่จำเป็น หน้าที่ของโมเสสคืออย่างหนึ่ง หน้าที่ของอาโรนก็อย่างหนึ่ง หน้าที่ของเออก็อย่างหนึ่ง หน้าที่ของโยชูวาก็อีกอย่างนะ โยชูวาไม่ต้องมา มาเคาะ ทองคำนะครับ โยชูวามีหน้าที่ของเขาอีกที่หนึ่ง เขาเป็นแม่ทัพนะครับ เป็นทหาร พระเจ้าใช้ทุกคนนะครับ ถ้าแต่คนเหล่านั้นต้องยอมอย่างเดียวครับ ยอมให้พระองค์ได้ใช้ในชีวิตของเขา โอเคนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในค่ำคืนนี้ที่พระองค์ได้ทรงนำชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะจากจากห้องนี้ไปนะครับ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเล่าเรียนการศึกษาที่พระองค์ได้ทรงให้ เบซาเลล และก็ โอโฮลีอับ ได้เป็นช่าง โอ้ได้รับฝีมือที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นกัน เพื่อจะทำงานของพระองค์ในการสร้างที่ประทับของพระองค์ ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงเป็นผู้เตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเป็นแบบแปลนที่พระองค์ได้ทรง บอกกับโมเสสและ ช่างสถาปนิกที่พระองค์ได้ให้ กับโมเสสด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อสร้างงานเพื่อทำงานของพระองค์เพื่อจะให้พระพลาของพระองค์นั้น จะเป็นพระพลาที่สวยงามสมพระเกียรติ ของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์อยากให้เรามีส่วนร่วมทุกงานของพระองค์ พระองค์อยากให้เรานั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมในงานของพระองค์ทุกอย่าง ลูกขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงนำพาชีวิตของลูก และให้ลูกนั้นได้เข้าใจ ให้ลูกนั้นได้เห็นถึงพระลักษณะของพระองค์ในธรรมชาติในในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง และแม้กระทั่งในชีวิตของลูก ลูกขอเป็นเครื่องมือของพระองค์ ลูกขอเป็นพันธกรในพันธกิจของพระองค์ โปรดใช้ลูกเถิดอยู่ที่นี่ ลูกอยู่ที่นี่ โปรดใช้ลูกตามความสามารถของลูกที่ลูกมีอยู่ ลูกขอบพระคุณพระองค์ ลูกจะออกไปจากที่นี่ ลูกจะหลับนอนพักผ่อนในค่ำคืนนี้ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่คุ้มครองปกป้องอารักขา และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เยียวยาชีวิตของลูก ลูกจึงมีสุขภาพดี ปอดของลูกเป็นปอดที่ดี พระองค์เจ้าข้า ร่างกายของลูกเป็นร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรง ทำงานของพระองค์ได้ ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ได้ แบ่งปันได้ พระองค์รู้จักสุขภาพศักยภาพของลูกด้วยเช่นกัน ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นให้กับลูก เพื่อจะแบ่งปันให้กับพี่น้อง ขอบคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ลูกขออธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
อาเมนครับ